พี่น้องประชาชนที่เคารพครับกระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงคณะกรรมการป.ป.ช. เพื่อขอให้สอบสวนนายวิษณุเครืองาม เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ว่าสอบปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ กรณีช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณชินวัตรให้ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 จากกรณีที่นายวิษณุเครืองามอ้างว่า นายทักษิณชินวัตรได้เข้าคุกแล้ว จึงขอให้ป.ป.ช.เรียกวัตถุพยาน ก็กล่าวคือคลิปจากกล้องวงจรปิดทุกตัว ในขณะที่นช.ทักษิณชินวัตรอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่านช.ทักษิณชินวัตรได้เข้าห้องขังจริงหรือไม่ตามที่นายวิษณุเครืองามได้ให้สัมภาษณ์ และในวันดังกล่าว ถ้าหากนายวิษณุเครืองามไม่ไปมอบแนวทางการปฏิบัติให้กับนายณัฐีทองประหลาดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ถามว่านช.ทักษิณชินวัตรจะได้ออกจาก คุกหรือไม่ ไปที่ โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 หรือไม่ ถ้า นายวิษณุเครืองามไม่เข้าไปในเรือนจำดังกล่าว ส่วนกรณีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมขอให้สอบสวนกรณีที่ได้สั่งการในทุกขั้นตอนว่าเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และในกรณีนี้ขอให้กันแพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์แพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย เพราะถูกสั่งการให้กระทำหากให้การเป็นประโยชน์ต่อทางราชการขอให้กันไว้เป็นพยานร่วมกับข้าราชการชั้นผู้น้อยทุกปากได้หรือไม่ขอขอบคุณ